น่ากินไหมคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดพามากินบุฟเฟ่อาหารทะเลแบบจุกๆแบบไม่อั้นแบบคุ้มมากๆเลยนะคะทุกคนบรรยากาศค่อนข้างดีมากนะคะ จะอยู่ที่พัทยาสาย 3 นะคะ ทุกคนอัมพรซีฟู้ดนะคะ ราคาหัวละ 499 บาทเองค่ะ รวมเครื่องดื่มแล้วนะคะทุกคนในน้ำซุปของเขาก็จะมีเป็นแบบเป็นน้ำใสนะคะ จะมีหม้อชาบูแล้วก็เป็นตะแกรงย่างด้วยนะคะ ส่วนลายอาหารคาวเขานะคะ ก็จะมีเป็นข้าวผัดค่ะ อันนี้จะเป็นกุ้งผัดผงกะหรี่นะคะ ปลาผัดพริก นี่ปูผัดผงกะหรี่ค่ะ ทุกคนน่ากินมาก นี่ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ เป็นผัดเผ็ด กุ้งผัดซีอิ๊วดำนี่กุ้งกระเทียมค่ะทุกคนโหมีต้มยำกุ้งด้วยนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ มีนักเก็ตค่ะทุกคนมีเฟรนช์ฟรายนี่มีข้าวเกรียบด้วย แล้วก็ของหวานมีไอศครีมไอติมเขาจะใส่เป็นแบบว่าถ้วยแบบนี้มาให้เราเลยนะคะ ไม่ต้องไปตักเองนะคะ แบบว่าให้ปวดแขนเนาะนี่ก็จะมีรสสตรอเบอรี่อันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็นทุเรียนหรือเปล่านะคะ มีขนมเค้กค่ะทุกคนหุยน่ากินน่ะหอยนางรมสดนะคะ นี่เครื่องเคียงครบมากเลยนะคะ น้ำจิ้มครบ น้ำจิ้มแซ่บเวอร์ มีสลัดพร้อมให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นซาลาเปาโหหอมๆเลยค่ะทุกคน ของหวานนี่ก็จะเป็นแนวประมาณนี้นะคะ มีแตงโมนะคะ มีสับปะรด เรามาดูอาหารทะเลสดกันนะคะ นี่มีหอยนางรม หอยหวาน แมงดาทะเลค่ะทุกคน นี่กั้งสดๆตัวใหญ่ ๆ แบบนี้เลยมีกุ้ง นี่นะคะมีปูม้าด้วยตัวใหญ่มาก เอ๊ะทำไมปูม้าลายไม่เหมือนกันคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ ว่ามันยังไงนะคะ นี่มีกุ้งมีหอยหลอดนะคะ ทุกคนหอยหลอดแบบสดๆแบบนี้เลยนะคะ มีปลาหมึกต่างๆ นานาเอยเยอะแยะมากมายวุ่นวายเวอร์นี่นะคะ ก็มีหอยแมลงภู่นะคะ น่ากินมากๆค่ะ หอยเชลล์ใช่ไหมคะทุกคนคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ แอดไม่ค่อยรู้จักนะคะ ยังไม่จบแค่นี้นะคะ ทุกคนมีหมูคอนโดเอยนี่มีครบทุกอย่างเต้าหงเต้าหู้หมึกกรอบ แมงกระพรุนนะคะ มีหมูคอนโด มีปูอัดนะคะ มีบาร์บีคิว มีเห็ด ผักก็มีนะคะ มีหมึก ของจะเยอะไปไหนคะเนี่ย แบบว่ากินไม่หมดแน่นอนนะคะ เลือกไม่ถูกแน่นอนว่าจะกินอะไร อันนี้เบเวอเรจก็คือเป็นบาร์น้ำนะคะ ซึ่งเขามีน้ำหลากสีเยอะแยะมากมายด้วยนะคะ ทางร้านเขาจะมีบริการตำส้มตำให้ด้วยนะคะ ทุกคนไม่ต้องตำเองนะตำให้สดๆใหม่ๆเนาะ จะได้แบบส้มตำมันจะได้ไม่เซ็งนะคะ สามารถสั่งได้เลยนะคะตำไทยตำปูปลาร้ามีหมดเลยค่ะทุกคน แล้วก็ทางร้านเขามีบริการแบบว่าทำผัดไทยหอยทอดแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ทุกคนเลิศอ่ะ แล้วก็นี่มีบริการยำให้ด้วยนะคะยำอาหารทะเลวุ้นเส้นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ปูมงปูม้าจัดไปเลยค่ะทุกคนดีมากๆดีเวอร์ โหนี่เป็นกั้งนะคะทุกคนซึ่งแอดชอบมากๆแบบว่ามันสดมากค่ะทุกคนเนื้อมันแบบโอ้โหเด้งๆดึงๆแบบนี้น้ำจิ้มแซ่บๆนะคะปลาหมึกสุกแล้วนะคะทุกคนมีกรรไกรตัดให้นะคะอุปกรณ์ครบเลยนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้นะคะจิ้มลงไปนะคะแล้วก็เอาเข้าปากนะคะโอ้โหละมุนมากค่ะทุกคนคือดีอ่ะทุกคนปลาหมึกก็คือสดแบบนี้เลยนะคะแบบกรุบกรุบมากค่ะจิ้มกับน้ำจิ้มแบบแซ่บๆแบบนี้เลยค่ะโอ้โห แล้วก็นี่นะคะปูนะคะปูม้านะคะดูสิจะมีไข่แบบให้เราแบบเยิ้มๆไหมนะโหทุกคนดูไข่ปูนะคะไข่ปูม้า นี่เรามาตัดกั้งกันนะคะโอ้โห แบบว่ามันสดจริงๆค่ะทุกคนตัดตรงกลางแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ นี่แกะเนื้อด้านในออกมาจิ้มน้ำจิ้มโอ้โหแซ่บมากบอกเลยหุยร้อนๆเลยอะควันออกทุกคนโอ้โห เนื้อเด้งๆดึงๆแบบนี้เลยนะคะจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดคือเลิศไปเลย ร้อนนะคะทุกคนขอเป่านิดนึง โอ้โหละมุนมากอะทุกคนจริงๆคือแบบติดใจกั้งมากเลยนะคะปกติไม่ชอบกั้งแต่ที่นี่แบบว่ากั้งสดมากแบบโอ้โหเนื้อมันเด้งอะทุกคนเด้งๆแบบกรุบๆมากเลยอะพิกัดร้านนะคะก็จะอยู่พัทยาสาย3นะคะเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์แปะแมปแล้วก็พิกัดไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้ให้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะให้เพื่อนรับรู้ด่วนนะจ๊ะ